คุณเจษฎาบอกเคยได้ยินฉายามือปราบยมบาลตะวันตก คือถ้าเป็นมือปราบภาคตะวันตกในสมัยก่อนนะครับก็จะมี ท่าน ราชศักดิ์จันทรัตน์นะครับ พลตำรวจตรีราชศักดิ์จันทรัตน์นะครับท่านเป็นผู้กำกับเมืองกาญอยู่ นานนะ ท่านราชศักดิ์นี่เป็นผู้กำกับที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อก่อนนี่ไม่มีผู้บังคับการนะครับแค่ผู้กำกับเนี่ยเป็นหัวหน้าจังหวัดนะครับท่านเป็นอยู่ เจ็ดแปด ปีนะครับ ท่านราชศักดิ์จันทรัตน์นะครับแล้วก็ ใช้นโยบายหมากัดหมาเสือกัดเสือ นะครับ ท่านก็มีมือ ให้พวกมือปืน ลูกน้องนะครับ คือตำรวจนี่ก็ไปหามือมามือลูกน้องมานะครับใครเป็นโจรก็ออกไปฟาด นะครับ ท่านไม่ได้ทำเองแล้วครับมาเนี่ย นะครับ ก็มี หลายคนนะครับ จ่าเบิ้มจ่าวีบจ่าทีบจ่าตุ๋ย นะครับ จ่าเบิ้มก็มีลูกน้อง หลายคนนะครับ ที่จำได้ก็ สมยศหอทองที่เป็นสวสสเป็นนายกอบจตอนนี้ยังหนีคดีอยู่นะครับ ออกไปฟาดนะครับกำนันเสียเนี่ยเมื่อก่อนก็เขาเรียกผู้ใหญ่เสียนะครับ ก็มี ผู้ใหญ่ยุทธเป็นเจ้าพ่อ ทางนักเลงที่กาญจนบุรีนะครับแล้วก็มีผู้ใหญ่ยุทธมีลูกน้องก็กำนันเสียเนี่ย ผมก็เป็นลูกน้องสายตำรวจเป็นลูกน้องท่านราชศักดิ์นะครับ แต่ผมเริ่มเป็นลูกน้องท่านราชศักดิ์เมื่อปีสามหนึ่งนะครับย้ายจากลพบุรีชัยบาดาลมาไปอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีปีสามหนึ่งท่าน เคยได้ยินกิตติศัพท์ผมว่าบ้าดีเดือดระห่ำขนาดไหนท่านก็เรียกไปนะครับแล้วก็รับเข้าอยู่ในทีมนะครับ มา น่าจะเป็นท่านราชศักดิ์ครับแล้วก็จะมีท่านถวิลเปล่งพานิชอีกคนนะครับ ที่เป็นมือปราบสมัยก่อนนะฮะท่านถวิลเปล่งพานิชแล้วก็ท่านโสพลสวิคามินนะพลตำรวจโทโสพลสวิคามินแต่ท่านโสพลนี่ เป็นอยู่ที่นครปฐมนะครับเป็นผู้กำกับนครปฐมเป็น โตทางนครปฐมนะครับถ้าตะวันตกจริงๆก็ผมว่าน่าจะเป็นท่านราชศักดิ์กับท่านถวิลเปล่งปรานิชนะครับส่วนนครปฐมก็จะมีท่านโสพลสวิคามิน นะครับ นั่นรุ่นเก่าฮะ ท่านวรพจน์ประชาเดชะอีกท่านนะครับ นะครับวรพจน์ประชาเดชะอีกท่านหนึ่งนะครับ ตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วก็จะเหลือท่านโสพลกับท่านวรพจน์นะครับ ถ้าปราบแบบ เกลือจิ้มเกลือเลยก็จะเป็นท่านราชศักดิ์กับท่านทวินนะครับท่านทวิน นะครับโหดนะครับโหด ผมว่าน่าจะสองท่านเนี่ยนะครับเป็นยมบาล นะครับเป็นยมบาลนะครับ ท่านทวินเปล่งพานิชเป็นคุณพ่อของฉัตรชัยเปล่งพานิชไงฮะ มา คนขับรถ ท่านทวินก็มาขับรถต่อให้ผมนะ นะครับ เป็นตำรวจเกษียณไปแล้วครับคนขับรถของท่านทวินเปล่งพานิชพอท่านทวินเกิด อุบัติเหตุเสียชีวิตไปก็เขาก็มาขับรถต่อให้ผมนะครับเขาชอบเจ้านายที่ บูละห่ำอย่างเงี้ยฮะมา <coughs> ของผมนี่ไป พูดไม่ได้ ว่าผมเป็นระระดับไหนนะครับพูดไม่ได้ พูดมันเหมือนไปคุยโม้โอ้อวดตัวเอง นะครับเหมือนกับไปไปคุยโม้โอ้อวดตัวเองนะครับ <laughs> ให้คนอื่นเขาวิพากษ์วิจารณ์เราดีกว่านะครับ แต่ผมนี่ ไม่แพ้ใครแล้วก็ทำเองด้วยนะครับไม่สั่งลูกน้องนะครับทำเอง นะครับทำเอง <laughs> ของผมนี่ทำเองเห็นรู้ว่าเฮี้ยนี่ผมไปฟาดเองเลยนะครับ ไม่สั่งใคร นะครับ ไม่สั่งใคร ทำเอง หารพลก็เยอะครับหารพลก็เยอะครับเราไปตั้งฉายาตัวเองไม่ได้ครับไอ้ฉายาผมนี่ก็ สื่อมวลชนเขาตั้งให้เราจะสลัดทิ้งก็ไม่ออกนะครับไม่ว่าจะเป็นมือปราบขุนดงมือปราบสยามนอะไรเนี่ยนะครับ มีนายตำรวจบางท่านน่ะไปจับปลาปลากระเป้าครั้งเดียวนะครับและออกมาแถลงข่าว สื่อมวลชนยังตั้งฉายาเลยนะครับว่ามือปราบปลาปลากระเป้า <laughs> ผมว่าเขาตั้งเยาะเย้ยฮะสื่อมวลชนครับตั้งเยาะเย้ยนะครับผลงานแค่ จับปลาปลากระเป้าแต่เขาไปตั้งมือปราบปลาปลากระเป้าแหมเสียชื่อมือปราบหมดนะครับบางท่านไปจับน้ำปลาปลอมเขาก็ตั้งเป็นมือปราบน้ำปลานะครับ บางท่านไปจับไอ้โจรลักจระเข้เขาเรียกมือปราบชาละวัน เออไอ้นี่มันก็ตั้งไปเรื่อยเลยนะครับเออถ้าจับปลากระป๋องได้ก็คงจะ ตั้งเป็นมือปราบปลากระป๋องเนี่ยมานะครับ <laughs> มีครับมือปราบปลาปลากระเป้าฮะ ท่านวิสุทธิ์วานิชบุตรนะฮะท่านวิสุทธิ์วานิชบุตรนะฮะ เขาตั้งฉายามือปราบปลาปักกระเป้านะครับ <laughs> เขาตั้งแซวแซวแย่ๆอะไรอย่างนั้นกันมากกว่านะผมว่านะแต่ถ้าไอ้พวกมือปราบฉกาจฉกรรจ์ในการที่เป็นเครื่องจักรสังหารคนร้ายเนี่ย มัน มีไม่กี่คนครับมันมีไม่กี่คนนะครับมีไม่กี่คนนะฮะ ให้สังคมตำรวจเขารู้กันครับว่าใครของจริงของปลอมนะครับ <laughs> เขารู้กันครับ พูดมาเขาก็ยิ้มแล้วยิ้ม สมศักดิ์จันทพิงใช่ครับสมศักดิ์จันทพิงนะครับคำรณวิทย์ทูปกระจ่างสมศักดิ์จันทพิงอย่างเงี้ยนะครับ โหดโหดนะฮะสมศักดิ์จันทพิงบันดลตันทไพบูลย์เสียชีวิตไปแล้วนะครับ หานพล ไม่มีฉายาเลยนะ นะครับ ขุนหารพวกเราเรียกขุนหารนะครับพวกเราเรียกขุนหารนะครับท่านหารพลนะครับ คือท่านหารพลเขา ไม่ชอบวิธีวิสามัญนะหารพลนี่จิกยิงอย่างเดียวนะครับจิกยิงอย่างเดียวเลยนะครับหารพลนี่นะครับ ตั้งฉายาไม่ได้ตั้งฉายาเดี๋ยวคุกนะครับเดี๋ยวคุก หารพลนี่ แดกกาแฟแล้วก็ ไม่เอาไว้นี่ ไปนั่งลุ้นเลยฮะนั่งลุ้นนะฮะมา นั่งลุ้นเลยว่างานจะบรรลุเป้าหมายไหมครับมานะครับ ท่านหารพลจะยิงอย่างนั้น คุยเรื่องอื่นดีกว่านะครับ เอฟ ซี บอกอย่าไปพูดคำว่ามี ยิงเยิงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันล็อกอีกนะครับมันล็อกอีกนี่มันเตือนแล้วนะฮะ ครับครับไม่ให้ใช้คำว่ามันไม่รู้จะพูดอะไร นะครับพูดไม่ถูกนะครับ มันโดนล็อกนะผมโดนบล็อกไปนะแล้วก็ขึ้นเหลืองนะครับช่องนี้ก็ขึ้นเหลือง ช่องเนี้ยขึ้นเหลือง พี่แต้มนี่เขาในนครบาลนะในนครบาลเมื่อก่อนสืบสวนเหนือก็เยอะนะครับ ที่ดังๆนะพา พานุพงษ์สิงหลา ณ อยุธยานะครับท่านประมวลศักดิ์ศรีสมบูรณ์นะครับท่านสิทธิพร ท่านสิทธิพรโนนจุ้ยสมัยก่อนนะครับ ถ้ามือโหดๆนะครับ ท่านยุทธนาไทยภักดีก็ โหดนะครับมาเนี่ย โหด พี่ชุบผมเรียกพี่ชุบนะครับ เดี๋ยวนี้ ท่านยุทธนายังเป็นอะไรเป็นสวอยู่เปล่าไม่รู้นะ นะครับ ท่านทำปั๊มน้ำมันอยู่นะแต่ให้ลูกให้หลานทำนะครับ ท่านยุทธนาไทยภักดี ไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกแล้วก็เสียณนะฮะมาเนี่ย อ่าพี่แต้มใช่ใช่พี่แต้มตอนอยู่สน.ประชาชื่นนะ เขาตอนนั้นเป็น จราจรอยู่มั้งแล้วก็แจกอมยิ้มอะไรเนี่ยนักข่าวมันก็ไปแซวมือปราบอมยิ้ม <laughs>